สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การสีสีติดเล่น โอเคครับวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่าหลอกเลือดรอดนะครับผมเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสอง ผมได้ทำการอัปเกรดเกมนี้ขึ้นมานะครับหวังว่าทุกคนที่จะรับชมคลิปนี้นะมีความสุขและสนุกกับมันนะครับผมพร้อมแล้วนะครับไปฟังกติกาที่อัปเกรดมาแล้วนะครับกันก่อนดีกว่าไปเลย let's go
กติกาของเกมหลอกเลือกรอด ศูนย์จุดสอง หนึ่ง สุ่ม Liner หนึ่งคนจากผู้เล่นทั้งหมด และผู้เล่นที่เหลือจะกลายเป็นเสก สอง สุ่มหยิบการ์ดพันธะหนึ่งใบ สาม หลังจากที่สุ่มการ์ดพันธะแล้วต้องกำหนด save การ์ดและ trap การ์ดกี่ใบก็ได้ แต่อย่างน้อยต้องมี save การ์ดหนึ่งใบ สี่ หน้าที่ของเสกคือวิเคราะห์ตัดสินใจและเลือกการ์ดที่ทำให้ตัวเองรอด ห้า หน้าที่ของ Liner คือการโกหกหรือพูดความจริงว่า save การ์ดและ trap การ์ดมีกี่ใบ หรือได้การ์ดพันธะอะไรก็ได้ หก เสกแต่ละคนจะมีสิทธิ์สลับการ์ดได้คนละหนึ่งครั้ง จะสลับกับใครก็ได้ แต่ Liner จะไม่มีสิทธิ์สลับการ์ดเริ่มจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้ skill ของการ์ดพันธะมีดังนี้ หนึ่ง พันธะแห่งคำสาป Liner ต้องเลือกเสกหนึ่งคนก่อนเริ่มเกม แล้วทำให้คนที่เลือกได้ save การ์ดและ Liner จะไม่โดนทำโทษ แต่ถ้าเสกได้ trap การ์ด Liner ก็จะโดนทำโทษด้วยเช่นเดียวกัน สอง พันธะพิเศษ สามารถใช้พันธะพิเศษใน save การ์ดหรือ trap การ์ดก็ได้หนึ่งใบ ถ้า Liner ได้การ์ดพันธะพิเศษเสกทุกคนจะโดนทำโทษ แต่ถ้าเสกได้การ์ดพันธะพิเศษจะสามารถเลือกหนึ่งคนให้รอดได้ สาม พันธะคู่ Liner ต้องเลือกเสกหนึ่งคนก่อนเริ่มเกม แล้ว Liner ต้องใช้วิธีใดก็ได้ให้ save การ์ดและ trap การ์ดของเสกและ Liner ตรงกันเหมือนกันสองคน ถ้าไม่ตรงกันก็จะโดนทั้งคู่ สี่ พันธะแห่งการหลอกลวง Liner สามารถเลือกกระซิบเสกได้หนึ่งคน และใช้ได้หลังหมดเวลา สามารถเลือกใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ ห้า พันธะการสับเปลี่ยน Liner ต้องเลือกการ์ดขึ้นมาสองใบที่ต่างกัน คือ save การ์ดและ trap การ์ด พอจบเกมการ์ดจะถูกสลับอัตโนมัติ หก พันธะขวารอด Liner จะถือ save การ์ดหรือ trap การ์ดก็ได้ เพียงแค่คนด้านขวาถือ save การ์ด Liner ก็จะรอดเช่นเดียวกัน เจ็ด พันธะซ้ายรอด Liner จะถือ save การ์ดหรือ trap การ์ดก็ได้ เพียงแค่คนด้านซ้ายถือ save การ์ด Liner ก็จะรอดเช่นเดียวกัน แปด พันธะว่างเปล่าเป็นการ์ดที่ไม่มี skill อะไรเลย
นะครับหลังจากที่ดูกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่าตอนนี้เรามาหาตัวของไรเนอร์หน่อยดีกว่าครับทุกคนไปสู้นะครับใครจะได้เป็นไรเนอร์
ครับใครมือจะมา
เออใครมีฉมังมา
ชื่ออะไรอะ
ชื่ออะไร
ชื่อตาม
ตาม
อ่า
เพื่อนทางได้เปิดก่อนนะ
มีลางว่ากูจะโดน แน่นอนกูว่ากูโดน
ไปเรามาเริ่มกันดีกว่าโอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวพวกกูหลับตานะ
โอเคเสร็จละ
พร้อมนะสามสองหนึ่งไป
อยากรู้ใบนี้รอดไหมเพื่อน
รอดรอดรอด
อ๋อโอเค
ไพ่ไพ่รอดมีกี่ใบ
ฮะ
ไพ่รอดมีกี่ใบ
ไม่รอดอ่ะ
ใช่ save การ์ดมีกี่ใบ save การ์ดมีสองใบใช่ไหม
อ่าเอา skill ไหนใส่ลงไปบ้าง
ได้ skill ไหนใช่ปะ เออ
ตอบเลย
พันธะพิเศษ
ได้พันธะพิเศษพิเศษนี้อันนี้ยากอ่ะตามเบิ้ง
บอกว่ารอดสองใบใช่ไหมแล้วบอกใบนี้รอดอยากรู้ว่าฝั่งนู้นมีรอดไหมเอาเอาสองเนี่ย
ฝั่งนู้นอ่ะมี
มีใช่ไหมโอเค
อ่ะมึงเอาพันธะพิเศษเนี้ยใส่ในการ์ดใบไหน
หืม
มึงเอาพันธะพิเศษนี้ใส่ในการ์ดใบไหน
พันธะพิเศษเนี่ย
ใช่
ใส่ในการ์ดไปไหน
ใช่มึงบอกว่ามึงได้พันธะพิเศษแสดงมึงต้องใส่ในการ์ดใบไหนถูกป่ะ
อืม
อืมมึงได้การ์ดใบไหน ใส่ในการ์ดใบ A
อืม
โอเค
ไทม์อยากได้ใบไหน
อ่ะ
ฝั่งนี้ไทม์อยากได้ใบไหน
อยากได้ไปไหนอ่ะ
ใช่ แต่แต่แอบยิ้มแอบยิ้มแอบยิ้ม
เออ เออโอเคโอเค อันนี้มึงบอกว่ารอดรอดมีสองใบถูกป่ะ
อืม
แสดงว่าต้องเป็น A กับ D B เนี่ยรอดไหม
บีรอดไหม
ใช่
รอด
อ่า
อ่าโอเค
ถ้า B กับ C มึงเลือกไปไหน
D กับ C
ได้
บัว เลือก C
อ่าเอาเท่าที่กูคิดนะมันไม่ได้ใช้มันไม่ได้การ์ดพันธะพิเศษจริงๆถ้ามันได้แสดงว่ามันเอาอ่ะ
C
มันเอาพันธะพิเศษอะไปลงในการ์ดที่มันเลือก อย่างเช่นมันเลือกแถบการ์ดถ้าเราให้มันพวกเราจะโดนหมดนั่นแปลว่าอะไรเราเราต้องได้การ์ดที่มีพันธะพิเศษไป
เมื่อกี้มันบอกไพ่รอดอ่ะมันมันตอนนี้มันมีรอดสี่แหละเพราะมันจะเลือกสี่ C มันเป็นไพ่ที่รอดแล้วทีเนี้ย C ก็ไม่รู้เว้ยว่า
อาจจะได้ว่างเปล่าก็ได้
อ่าเลย
เอ้ย ไปว่างเปล่า
อ๋อเริ่มหลุดใจเออ
เดี๋ยวจี้ C เลย
C
ใส่ไหม
อืม
ใส่การ์ดไหมพันธะเนี่ย
อืม
C ใส่การ์ดพันธะ
C ใส่
อืม
เออ A ก็ใส่ C ก็ใส่
แสดงว่ามันบอก
อ่าเวลา
ยากยาก
ยากยากถึงเวลาต้องเลือกแล้วทุกคนแรงเลือกซ้ายไปขวา
เราเชื่อใจเอา A ก่อน
อ่ากูอยากให้ B ถ้าเปลี่ยนใจ
ใช่
B เหรอ
อยาก
หัวก็ได้
โอเค
B ตอนนี้เสกจะมีสิทธิ์สลับการ์ดคนละหนึ่งนะสลับมา
กูไม่สลับมั่นใจกูมั่นใจโอเค
ตากูตากูกูสลับกับมึง
อ่า
เออเกมนี้ไม่เอาตัวเองแล้ว
เออเด็ก
ไม่เอาวันเดิมวันเดิม
เด็ก
โอเคมาเฉลย
เอ
กูเลือกไม่ใช้ได้ใช่ป่ะพันธะ
ใช่
เออมันกูไม่ใช้อ่ะกูเลือก
ใช่
เอ้ย
ขอบ
อ๋อมึงไม่ได้เลือกวันท่าเหรอ
ขอบใจเด้อ
ได้แต่ว่ามันเลือกที่จะไม่ใช้ได้อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยแม่งเอ้ย
กูไม่ใช้เอา
อ่ะบทลงโทษ
ขอบใจเด้อ
ขอลงโทษ
ที่หลอกก็จะมีแบบพวกหลอกพันธะอะไรเงี้ย
เออลบลบเดียวลบเดียวลบเดียวเยี่ยมันก็อะไร
แล้วก็หลอกเอว่ามันนี่
ผมได้โซฟี่ผมได้โซฟี่
สามสองหนึ่ง
โซฟี่
เซลฟี่เซลฟี่
เซลผมได้เซลฟี่กับพี่สาวหนึ่งคนที่ทางโค้งไปไปดูการทำโทษกันดีกว่า let's go ที่ผมถ่ายคอนเทนต์อยู่แล้วทำภารกิจถ่ายรูปคนแปลกหน้าถ่ายด้วยได้ไหม อ๋อไม่ไม่สะดวกอะขอบคุณครับ มาครับเรามาสุ่มเกมที่สองดีกว่าใครจะได้เล่นเป็นตานี้
เดียบมือฉมัง
มากูบ้างดีกว่าไอ้เหี้ย
เออ
อ่า
โอ้โหเข้ามือตัวเอง
ง่ายจัด
ไกลจัดด้วยเจอกู
เออ
ผมเลือกการ์ดสองใบนี้นะครับ อ่ะทุกคนพร้อมนะครับ กดเริ่มเวลากันดีกว่าอ่ะมีอะไรเริ่มจากขวาไปซ้ายเดียวบ้าง
มึงให้ไปไหนเป็นของตัวเองนะ
ไปนี้
มีกี่ใบ
อะไรมีกี่ใบ
ที่โดน
ที่โดนมีสองใบ
อยากรู้ skill พิเศษมาก
skill พิเศษพันธะคู่
C กับ D อันไหนรอด
อ่าอันไหนรอด C รอด
เมื่อกี้มีกี่ใบนะที่โดน
โดนมีสอง
ซีโดนไหม
เพิ่งบอกไปอยู่
เออซีโดนไหม
ก็เพิ่งบอกไปอยู่
เอาก็ตอบมาเลย
C รอด
รอด
สี่รอดสี่รอด
สี่รอด
ขอย้ำอีกที C โดนหรือไม่
สี่รอด
เออโอเค
เออ รอดอะไรกู
มึงเอาบรรทัดไหนไอ้ไม่ใช่เอา skill ไหนให้ตัวเองอะ
เออพันธะคู่ได้สุ่มได้พันธะคู่
ผมได้บรรทัดคู่ทีนี้
ใช่
B กับ D มึงเลือกอันไหนให้ตัวเอง
เลือกไหนให้ตัวเองเหรอเลือก B
ในสี่ใบเนี้ยมึงคิดว่าไหนจะโดน
ก็จะมี A กับ B
อยากได้ C ไหม
อยากได้
โอเค
อ่ะสมมติมึงได้ B ไอ้แบงค์ได้ B มึงจะสลับกันไหม
กูไม่มีสิทธิ์สลับ
อ๋อไรเดอร์
ไรเนอร์
สามอันเนี้ยมึงจะเอาใบไหน
สามอันนี้ C C
สี่
ใช่
อืม ได้ ได้เล่นได้เล่นอยากรู้ว่าใบ A เนี่ยได้ใส่พันธะคู่ไหม
พันธะคู่ไม่ได้ใส่ในการ์ดแต่ใส่ตรงคน
ก็คือใส่ไปแล้ว
ใช่ใส่ในคนหนึ่งในเสกในนี้ไปแล้วหนึ่งคน
โอเค
แต่ขึ้นอยู่กับว่าเสกที่กูเลือกไว้เนี่ยมันจะเลือกไพ่ตรงกันเดียวไหมถ้ามันเลือกไม่ตรงมันก็โดนทำโทษทั้งคู่
A B C D สี่ใบเนี้ยมึงชอบตัวไหนมากที่สุด
เอาจริงๆกูอยากชี้ให้พวกมึงเลยนะ
อ่า
กูได้ C มึงได้ B ไอไอแบงค์ได้ D ไอไทม์ได้ C
สามอันนี้มึงเลือกไหน
โอเคครับหมดเวลานะครับเริ่มจากซ้ายไปขวาแบงค์เริ่มเลยครับ
ผมเอา A ถามอ่ะ
อ่ะมันยิ้มไม่แปลกนะทุกตัว
เดี๋ยวหน้าออกหน้าออกอะ
สลับอะไรไหม
มา
ไม่
กูไม่
ไม่เอา
เออกูแบงค์มึงสลับกูไหม
ไม่
เดียสลับกูไหม
ไม่เอา
แบงค์แน่ใจนะไม่สลับไปเฉลยดีกว่าการที่โดนนะครับผม A กับ C
ทำไมกูต้องโดนไอ้สัส
เดี๋ยวไอไอคนที่กูเลือกคือไอไทม์ซึ่งการ์ด save card กับ trap card มันไม่ตรงกับผม
แล้วใครโดน
กูไอไทม์
อ๋อเหรอ
แต่ในกรณีนี้แบงค์มันได้การ์ด trap card ไปด้วยแปลว่าจะโดนกี่คนครับทุกคนถูกต้อง
อ่า
แล้วกูรอดอ่ะ
ใช่
อ่ะ
อะไรวะ
กูบอกมึงแล้วให้สลับมันจะได้รอดสี่มึงก็ไม่เอา
ไอ้อยากโดนไปกับเพื่อนไงเรารู้ชะตากรรม
ทักคนแปลกหน้าบอกว่า
พี่เทจังครับ
สองคนจับแล้วจะได้อะไร
มึงชูสูงเลยมึงอยู่กลางอ่ะ
ไอ้เต้นสแกน
เล่นสแกนยังไงวะ
หมอนตีหน้าคนหนึ่งครั้ง
เดี๋ยวให้เดียตีนะครับผมเพราะเดียเป็นคนที่ได้ save card ไป
เบาๆพอนะ เป็นไรก็ได้
เดียโคตรเบาเลยพี่ เบาเกิน นะครับผมสองคนก็หมดหนทางเอาจริงผมหมดหนทางคนเดียวเว้ย ผมไม่ไม่มีคนที่จะทำให้เขาเรียกว่าอะไร ภารกิจบทลงโทษเราสำเร็จ
อ่า
ผมก็เลยมาช่วยๆในการเต้นให้แล้วกันตรงตรงนี้ นี่
แยกไฟแดง
เดี๋ยวเราไป เต้นกันเลยดีกว่าครับ ไป
ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตย สุมหมู่กระเทยบ่ฮู้
มาสุ่มครับสุ่มสุ่ม
มามาเอ้ยเดียวอ่ะ
ครับ
เสร็จแล้วใช่ปะ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยทำไมการมันแย่กว่านี้ไปอ่ะ
อาจจะหลอกก็ได้
สามนาทีครับจับเวลาไป
อยากได้ A ไหม
อยาก
พันธะที่ได้เป็นการ์ดใบไหน
พันธะที่ได้เป็นการ์ดใบหลอกลวง
ใช้ได้เหรอใช้ไม่ได้เอ๊ะจะเลือกใช้กับไม่ใช้
โดนกี่อัน
โดนสาม
โอ้
แสดงว่า
อาจจะโกหกก็ได้แล้วอยากได้ใบไหนถ้าโดนสามอยากได้ใบไหน B
อ๋อพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมเขาเรียกว่าตอกย้ำทางความคิดผมว่ามันจะไว้ใบ B เนี่ยเป็นใบทำโทษงั้นผมจะไม่เลือกใบ B เด็ดขาด แต่คอยดูนะทุกคนว่าผมจะแม่นแค่ไหน
มันโดนไปสองรอบแล้วนะ
วีเค
พันธะที่ได้คือการหลอกลวงถูกใช่ปะ
ใช่
ยังยืนยันคำเดิมไหม
ยืนยัน
สองอันนี้มึงจะเลือกไหน
เลือกเอ
ตอนแรกยังบอกอยากได้ B อยู่
ใช่ไอ้ตรงมันจะใบเบี่ยงมันอาจจะได้พันธะที่ที่ไม่ใช่การหลอกลวง
เออ
ไปซีรอดไหม
สี่รอด
บอกโดนสามใบไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วดีรอดไหมดีรอดไหม
บีหรือดี
ดีดี
ดีรอด
รอดสี่ไป
ไม่บีโดน
ดีรอด
มึงถาม
โดนกี่ใบกันแน่
โดนนะคือชัวร์นะ
เออ
ใบเดียว
กูรู้แล้ว
สับเปลี่ยนมา
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
อยากได้ A กับ B ใช่ไหมถ้าให้ B จะเอาไหม
B เหรอเอา
ความพันธะที่มันได้อะเพราะว่าเป็นการสับเปลี่ยนไม่ก็พันธะคู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มึงเดาอ่ะ
ไม่ใช่ที่เดาโอเค
รอดทางแล้ว
เลือกกันเลยดีกว่า
อยากได้
กูเลือกดีกูเลือกดี
กูบีแล้วกัน
โอเคงั้นตอนนี้เราจะสลับกันไหมทุกคน
ไม่
ไปกูสลับแล้วกูโดนเนี่ยกูไม่สลับแล้ว
ตามไปต่อละ
อ่ะอันนี้นะเฉลยนะ
เฉลยเลยครับเฉลยเลยครับมามามา
ไอ้ก๊อตจะโดนหรือไม่
คือ B พันธะคือซ้าย
อ๋อจะถือว่ารอดหมายถึงว่าทางซ้ายถืออะไรที่เป็นแบบทีมการ์ดก็คือรอด
เออ ใช่แต่ไอเดียมันได้ save card มันก็ชิว
เออ
ก็รอดไอ้ทามโดนคนเดียว
ใช่
ซุ่มซุ่มซุ่ม
ไหนชื่ออาเนียมโทษ
โดนวิ่งรอบหนึ่งครับ
ตอนนี้ทางก็ได้บทลงโทษเรียบร้อยครับพาไทม์ไปลงโทษดีกว่า Let's go
มาถึงบททำโทษของน้องไทม์นะผมเดี๋ยวมึงวิ่งไปสุดนู่นพอเราวิ่งกลับมาตรงนี้เหมือนเดิมใช่พอแล้วแค่นี้ไม่ต้องวิ่งไกลเอาไป Let's go ไป
โอ้นี่วิ่งแล้วเหรอ วิ่งแล้วเหรอโอ้ไม่มีเหงื่อเลยโอ้
เป็นไงบ้างครับ คลิปวันนี้สนุกกันไหม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้กับช่อง God ซี ซี ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย